อุ้ยพี่น้องดูสิ อ้ายบักเชอรี่พระเจ้าลูกใหญ่แท้ ลูกใหญ่มากแล้วก็ ดำปีเลยจ้ะท่านผู้ชมขา จ้ะอย่างนี้ต้องเก็บนะคะ เก็บนะคะท่านผู้ชมขา เก็บกินให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูนะคะดูสิข้างๆดูสิท่านผู้ชมพี่น้อง โอ้ตาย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  โอ้ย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  จะเบิ่งจ้ะ พี่น้องดูสิแล้วมัน เต็มไปหมดเลยนะเนี่ยดูสิ ป๊าดหอยอองปองเอ็งแป้งอองปองเอ็งแป้งพี่น้องจ๋าจะเบิ่งมันถึกแดด สีสันมันได้มาถึกแดดพี่น้องจ๋าองปองอิงปิง ป๊าดดูสิดูสิดูสิ ป๊าดอ้ายดูสิท่านผู้ชมมันมีคนมาเก็บซอยข่อยเด้อบัดทีนี้ตายแล้ว ต้องกินนะครับอย่างนี้ต้องกินนะฮะ พี่น้อง ว่าสิกลับบ้านแล้ว หวานหวาน สวัสดีจ้าพี่น้องต้อนรับสู่อิสานวีซ่าจ้าพี่น้องเจ้าเห็นยังบ่นี่ พี่น้องจ๋า พันธุ์นี่ใหญ่แห้งแล้วก็พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ชื่อโกเดียนะ มันหวานแห้งพี่น้องจ๋าข่อยก็เลยอยากจะซีให้ผมเจ้าเบิ่ง นี่น่ะ พันธุ์ลูกอองปองเองแป้งอย่างเงี้ยน่ะ มันมีความหวานมาก เก็บนะจ๊ะ เก็บแล้วก็จะชิมให้เบิ่ง มันหวานแล้วมันก็ห้อยเต็มไปหมดเลย ทุกคน เก็บแรงไม่ได้เดี๋ยวมันร่วง อ่ะคือบรุษคือบรุษอ่ะ พี่น้องจ๋า เจ้าเบิ่งใต้ต้นเห็นบ่ ลูกนี้คือหวานแท้ แห่งกินแห่งหวาน เห็นบ่ เบิ่งชัดๆ ลูกเพิ่น อิหยังก็ เขาเลี้ยงไว้แล้วมันแล้วมันแบบว่าอะไรนะ ต้นมันไม่สูง ขออภัย อู้หวานแห้ง ขออภัย หวาน หวานอีหลี บ่เมาบ่ม้อย ของจริง บ่ได้เมาบ่ได้เว้าให้ ผมเจ้าอันอีสานเล่นซื่อๆ อืม พี่น้อง เต็มกกองหยวกสุลวงสังลางอยู่ เห็นบ่ ตาย เดี๋ยวนอนในห้องน้ำแท้ๆมื้อนี้ มันเต็มไปหมดเลยอะ ดูสิ เห็นบ่ เนี่ยเต็มไปหมดเลยมีลูกน้องลูกน้อย ลูกหมาลูกแมววิ่งไปวิ่งมา ทั้งลูกคนด้วย พี่น้องจ๋าจะบังจ๋า ว้าย เห็นบ่ เฮ้อ จะเบิ่งจ้ามันดกองหลวกองลาก สุดยอด มาอัปเดตสั้นๆแต่ว่า ถ้ากินเนี่ยอย่ากินเม็ดมันนะ เพราะมันเม็ดมันจะมีสารพิษ แต่ถ้ากินนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ถ้ากินกลืนลงไปเลยไม่เป็นไรแต่ถ้าเคี้ยวน่ะ จะมีสาร เป็นการป้องกันแบบธรรมชาติ มันต้องกินเป็นสิบกิโลถึงจะมีพิษนะถ้ากินเป็น เม็ดสองเม็ดนี่บ่เป็นหยังดอก พี่น้องเพราะมันดกแห้ง เราจะได้พอมาเจ้าจะได้เห็นหน่วยใหญ่ๆนี่เห็นบ่นี่ โอ้ย นี่หอยองตรงเอียงเตียง น้องจ๋าจะเบิ่ง โอ้ อยากเห็นก็อยากเห็นมันเต็มเต็มไปหมดเลย อยากให้กินก็อยากให้กิน สุดยอดแห้ง รถก็สิมาหับระบาดนี่ เอ้า อืมเออ แค่นี้กันเด้อ เรียกน้ำย่อย แล้วจะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บ พี่น้องจะเห็นหน่วยข้างหลังข่อยบ่สุดยอด อืม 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 ขออภัย อืม อืม แล้วเบื้องต้นหน่วยนี่มัน มันอันนั้นแห้งมันสุกแห้งมันถึกแดด มันดำก่ำเลยอ่ะ ก็บักหว่าเลยพี่น้อง เต็มมือ เต็มไปหมดเลยเบิ่ง หลายแห้ง โอ้ย ก็จะเป็นลม ไปปูนางนางงาม นางงามจะเป็นลมไป let's go ไป home กลับบ้านไป